สองฝั่งนี้เขามีสงครามยาวนานมาเป็นร้อยปีแล้วล่าสุดนะครับมีการอัปเดตจากกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยแถลงยืนยันเลยว่าตอนนี้มีคนไทยในอิสราเอลเนี่ยเสียชีวิตไปสิบสองคนนะครับ สงครามในอิสราเอลระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยแหละมีหลายฝ่ายเนี่ยเริ่มเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานไทย
ครับ
ที่ไปอยู่ในในประเทศอิสราเอลนะครับสองฝั่งนี้เขามีสงครามยาวนานมาเป็นร้อยปีแล้วล่าสุดนะครับมีการอัปเดตจากกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยแถลงยืนยันเลยว่าตอนนี้มีคนไทยในอิสราเอลเนี่ยเสียชีวิตไปสิบสองคนนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังถูกจับเป็นตัวประกันอยู่อีกสิบเอ็ดคนแล้วก็มีผู้บาดเจ็บเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้เพิ่มเป็นเก้าคนนะครับซึ่งตอนนี้ทางไทยเนี่ยก็เร่งประสานขออพยพคนไทยเพื่อหนีสงครามนี้แต่คราวนี้อิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ย
อืม ครับ
อืม
คือเขารุนแรงกว่าทุกครั้ง
ใช่
ครับ
ใช่
เห็นว่าแบบทุกครั้งเนี่ยก่อนจะทำสงครามจะมีการประกาศศึก
ต้องบอกก่อนพี่
จะมีการประกาศศึกกันก่อน
อืม
อืม
นะว่าเราจะรบกันนะตอนนี้เนี่ยอยู่ดีๆเขาก็บอมระเบิดลงกลาง
ยิงจรวดเลย
กลางงานคอนเสิร์ตอะไร
อืม
ห้าพันลูก
อย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ย
นะ
ก็ถือว่าแบบเป็นเรื่องที่โหดร้ายพอสมควรนะครับ
เบื้องต้นนะครับมีการอพยพคนไทยบางส่วนนะครับออกจากพื้นที่เสี่ยงแล้วนะครับย้ายไปยังพื้นที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็รัฐไทยนะครับกำลังเตรียมการใช้เครื่องบินของกองทัพอากาศนะครับในการอพยพแต่ว่าต้องรอบคอบมาก
จ้า ครับ
อืม
เพราะว่าความปลอดภัยนี่ก็สำคัญ
อีกคนหนึ่งทัวร์ลงเหมือนกัน
ใครล่ะ
คุณพิธานี่แหละหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้คุณพิธาได้มีการโพสต์และได้
ใครครับ
อืม
มีการมอบหมายเจ้าหน้าที่ให้ติดต่อประสานงานกับพี่น้องแรงงานไทย
ครับ
อ่า
พร้อมทั้งทิ้งอีเมลของตัวเองไว้เพื่อให้ญาติญาติของแรงงานไทยพอโพสต์แบบนี้ก็โดนเลย
เอ้า
อ่า
โดนอันนี้โดนยิ่งกว่า
มีคน
โดนอะไรล่ะ
เพราะเพราะจริงๆ
มาบอกว่าเขาหิวแสงเขาบอกว่าคุณพิธาหิวแสง
เขาไม่มีเขาไม่มีส่วน
ก็เขาอยากทำงานนะทำไมไปด่าเขาล่ะ
เออเขาบอกไม่ใช่
เขาทำไม่ได้เขาไม่มีเขาไม่มีสิทธิ์ไม่ใช่
ไม่ใช่หน้าที่เขา
ก็เขาอยากช่วยไม่ได้เหรอคุณพจน์
หน้าที่ ไม่ได้มันจะทำให้คนทำงานงงไอ้นิ
อ้าว
อ่า
กมึงอย่ามา
ก็คุณพิธาเขาหวังดีนี่
เขาหวังดีไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่เขา
อ่าแต่
อย่า
อ่า
แต่ว่า
มึงจะไปหวังดีก็ไม่ได้สารแหน่โทรไปหาทูตเทิดอะไรก็ไม่ได้เพราะไม่ใช่หน้าที่มึง
อ่า
อ่ามีมี
เอออันนี้ไม่ได้ว่าพิธานะพูดถึง
ครับ
ทำไมวันนี้
ชาวเน็ต
วันนี้อ่านคล่องจังเลยวันนี้ปกติอาจจะกุกกักกักอ่ะ
คนมันยิ่งว่ากูเป็นสลิมอยู่
สลิม
ไม่ได้เป็นสลิมเป็นลอดช่อง
เอา
ไม่รับช่อง
เอา
เออ
สิเอาสิเอามัน
เมื่อกี้